ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับลูกอีสาน Channel นะครับ สวัสดีแฟนๆของลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปหาเห็ดเผาะอยู่นะครับเนาะ อ่าเข้ามารอบสองรอบสามรอบสี่แล้วนะครับ ในการเก็บเห็ดเผาะนะครับ แต่มันก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่แหละครับเห็ดเผาะครับ ครับอุปกรณ์ก็เช่นเคยครับช้อนเนาะครับช้อนในการขูดนะครับเนาะ ขูดบริเวณที่เห็ดมันขึ้นนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดเผาะครับ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ สิหาเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง เห็ดเผาะครับ ฝนตกมาแล้วมันก็ ชะเอาหน้าดินออกนะครับ นี่ครับ ลางเทื่อเราก็ต้องขุดลงไปเบิ่งนำนะครับ แหล่งที่ อ่าเขาขึ้นนะครับ นี่ครับเขาจะขึ้นบริเวณนี้แหละแต่ก็ คันบ่มีเราก็ย้ายหม้องนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โผล่แล้วครับ ยุงก็หลายครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้พี่ครับพี่น้องอยู่ใต้ดินครับ ขึ้นเป็นหมู่ครับพี่น้องครับ ครับขูดๆจังซี่แหละครับในการหาเห็ดเผาะนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันสิฝัง ตัวอยู่ใต้ดินนะครับ มันสิฝังตัวอยู่ใต้ดิน เอากับพยายามเบิ่งเอาครับ ฝังนำฮากไม้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวสิเบิ่งไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเห็นแล้วครับไปอยู่ข้างในครับ หาวังหมุนกันครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่ในป่า ในป่าในดง นี่นะครับ นี่ครับนี่ พวกนี้มันสิจับ เอาฮากไม้เนาะครับเนาะ ขึ้นตามฮากไม้ ครับ นี่แหละครับพี่น้องมันโอ้มันขึ้นไปหมดเลยครับ โอ้ยปวกกินนะครับพี่น้องปวกมันกินข้างในครับ ยุงกระหลาย นี่ครับ ดอกนึง นี่ครับมันเกิดจากการชะล้างหนาดินนะครับ โอ้ยสู่หอดยุงครับพี่น้องครับ นี่นะครับ โอ้มันขึ้นตามฮากไม้ครับพี่น้อง ครับขึ้นตั้งสี่แล้วครับ ก็คอยเบิ้งครับ ใจเย็นนะครับหาเห็ดบ่ต้องใจร้อนนะครับพี่น้อง ก็เบิ้งไปเรื่อยๆ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยดงเห็ดเผาะคักๆพี่ครับ เออหนามตุน พี่ครับ พี่ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย นี่ก็มีครับนี่ นี่ก็มีครับ นี่นะครับ ดงเห็ดเผาะครับ ครับเฮาก็ขูดเบิ่งจักหน่อยนะครับ หลายครับหลายอยู่ คลิปนี้ก็บ่ผิดหวังอีกเนาะครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่นะครับ นี่นะครับ โอ้ยุงก็หลายครับพี่น้อง สู้ยุงเดี๋ยวบ่นี่ ยามใส่เสื้อแขนยาวนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ ดงมันเลยแหละครับนี่ นี่แหละครับ อุ้ยตาสะอ่อนครับพี่น้อง เห็ดเผาะครับ เป็นหมู่เป็นดงครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เห็ดเผาะป่าครับเห็ดเผาะป่าเห็ดเผาะธรรมชาตินะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนมันตกแห้งครับพี่น้อง มันก็ชะล้างหนาดินไป นะครับ มาทางนี้ครับมาทางนี้ สิคอยหมุนกล้องซ่าๆนะครับพี่น้อง ว่าพี่น้องก็สิ ว่ามึนหัวนะครับวินหัวว่าสั่น ครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ เห็ดเผาะครับนี่นี่ครับ นี่นะครับ นี่คือครับนี่ นี่ครับ อ่ะคลิปนี้ก็พอสมควรนะครับพี่น้องเพราะว่า ผมสิเฮ็ดคลิปบ่โดนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เห็ดเห็ดที่ได้ครับ ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องเข้ามารอบใดกะ รอบนั้นแหล้วครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามลูกอีสาน Channel นะครับเดี๋ยวได้บ่ได้อีกจังใดก็เดี๋ยวสิถ่ายทอดมาให้พี่น้อง สู่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อ่าต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ